BlackpinkDay นะคะ on radio.com ค่ะ สาวๆ Blackpink ค่ะ มาบอกนะคะว่ามีข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ Blink อย่าลืมค่ะ ร่วมกันกับพวกเธอนะคะ บน Twitter ของ radio.com ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองค่ะ ให้กับ BlackpinkDay นะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่เล่น Twitter ค่ะ ก็แนะนำค่ะว่าสามารถไปกดติดตามรอเอาไว้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นค่ะ ก็กดติดตามแอดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ แอดจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ โดยเบื้องต้นค่ะก็มีคลิปของสี่สาว Blackpink นะคะ พวกเธอมาปรากฏเพียงเท่านี้นะ มาในลุคสดใสค่ะ หลังจากที่จบงานแฟนไซน์นะคะ พวกเธอก็มีการอัดคลิปค่ะ แล้วก็มาแจ้งข่าวกับ Blink นะคะว่า Blackpink ค่ะ ยังมีงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ดูกันแบบยาวๆไปค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ พรุ่งนี้ค่ะ พวกเธอนะคะ ก็อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับ Blink ก็เป็นได้นะคะ โดยสาวๆค่ะมาแจ้งเตือนนะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะใน Twitter นะคะของ radio.com ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวของพวกเธอนะคะแอดก็มาแจ้งข่าวแล้วกันนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของเธอค่ะ หลังจากมีคลิปออกมาค่ะ แจ้งว่าพรุ่งนี้จะมีงานค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า